แล้วเห็ุนไงชุดนั้นเป็นไวรัลมากด้วยแล้วเรากมคือยังไงบ้างกับชุดนั้นคือจริงๆมันก็ไปมาหลายคอนแล้วเนาะเราก็อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่แล้วแต่ประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของที่ดูจะทัวร์โซนเอเชียแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าให้พี่อันภูนิยะเขาช่วยแบบว่าเอ้พี่อันเราจะจะตัดออกมายังไงให้มันดูมีความเซ็กซี่แข็งแรงแล้วก็เท่ด้วยก็เลยได้ลุคแบบนั้นมาอะไรเงี้ยหรือว่าจะมีแบบ แรงมันแรงมันดานใจแล้วก็แบบไอดอลคือพี่กระแตอยู่แล้วก็เลยได้เป็นแนวแบบคล้ายๆที่มันมีความแบบเซ็กซี่สตรองพอเราเห็นชุดเราตกใจหรือว่หาหนูขนาดนี้ได้หรอ <c oughs> หนูก็ได้เห็นชุดก่อนบินค่ะคือมันแบบว่าก่อนบินแล้วก็ยังไม่ได้ามาใสาซ่ซอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเห็นก็รู้สึกว่าชอบนะแต่ว่าพอด้วยความที่ยังไม่เคยเอาชุดอะมาลองเต้นตอนที่เราไม่เห็น ย้อนหลังว่าเอ,อ้ยมันก็มีช่วงมีใจหายว่าเหมือนกันกับท่าเทมโตอะไรเลงี้ยเพราะจริงๆชุดมันไม่ได้เป็นใสตรงนัน้นไม่มีไม่มีมมค่ะเน<ต>ื้อเหล่าแต่ว่า,วาช่วงช่วงโซนตรงอันเนี้ยเราจะมีเซตตี้อยู่ประมาณสองถึงสามชั้นอยู่ข้างในแล้วอย่างรองเท้ามีผลต่อชีวิตเรายังไงบ้าง คือจริงๆตอนแรกครูก็ถามว่า,วาไหวไหมเพราะว่าจริงๆห,ห,หนูว่าเริ่มเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการลงบันไดด้วยค่ะถ้าสมมริงบันไดสูงมากๆตาเราอ่ะมันจะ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 ,จะ,จะ,จะลอกจะลอกแลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแต่พอลองเวียนมาเป็นรองเท้าผ้าใบหรือมาเป็นบูทสั้นมันก็ไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ลองดูสักครั้งหนึ่งเล่นลำบากไหมน,นิดหนึ่ง ท่าไหนท่าไหนท่าอย่างี้หรอท่านอนแล้วมองท่านอนันนี้เพิ่งให้ครูเขาคิดให้ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มไม่ไม่ถึงชั่วโมงถ้ารู้สึกว่าแบบเออเราอยากได้ช่วงที่มันเป็นแบบเด็กแดนที่เรารู้สึกว่านอกจะเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถก็ก็ท้าทายจริงไอตอนช่วงขึ้นเกือบขึ้นไม่ได้เหมือนกันก็แบบโอ๊ยอะไรเงี้ยก็มีแต่พอทำได้เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะามันมันรู้สึกสัใจหรรู้สึกรู้สึกชอบตัวเองในในเวอร์ชันนี้เหมือนกันเพราะเราสึกว่าเราก็สวยได้เท่ได้เซ็กซี่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ ถ้ามันเหมือนจะง่ายมันไม่ใช่ว่าใครจะทําก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่เราพอเราทําได้เราก็รู้สึกกับการทันใจอยู่แล้วตอที่สุดมันเซ็กซี่มากตอนที่เราโชว์ควารู้สึกแบบว่ามีความประมาทมีความไม่มีไม่มีเลยค่ะ,ะตอนนั้นก็คือใส่สุดเลยเพราะเราเราแค่แค่คนดูที่อยู่ข้างหน้าเราว่าเขาสนุกเขากรี๊ดเขาแฮปปี้แล้วก็อันนั้นก็คือคอมพิวต์แล้วอย่างที่โชว์นั้นมีความกังวลอะไรไามไม่มีเลยปล่อยจอยสนุกสุดๆเลย ีคนไทยจะได้เห็นโชว์มันจากตาเองได้ไหม่าจะไม่ได้แต่ถ้ามีลูกค้าจ้างก็ได้เก็หลายคนรู้สึกว่าชุดพนกีกับเรามากครับเขาอยากให้เราเป็นลุกนี้ชอบเขาบางคนก็จะชอบหนูแบบว่าตัวแม่สายแซ่บอะไรเงี้ยก็อยากเห็นก็มีก็มีค่ะพี่ทนามบอกว่าไปกี่ประเทศก็กำไรทุ่ประเทศรู้สึกเหือยปะ คือจริง,รงๆอะหนูหนูรู้สึกดีใจที่เราอะมีแฟนคลับที่เป็นชาวแบบว่าอินเตอร์แฟนเราเราไม่เคยคิดเนาะว่าจะมีคนมาชื่นชอบเราเอาแค่คนไทยก็ว่าโชคดีแล้วแล้วมีอินเตอร์แฟนเพราะฉะนั้นเหมือนช่วงเวลาที่เราได้เจอเขาหนูก็ต้อง,ต,องต้องเอาความสามารถทั้งหมดงัดออกมาให้เขาแบบว่าให้เขาตกเราโดนเราตกให้ได้มากที่สุดอะทำไงก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยใส่สุดในทุกคอนเหมือนกันที่ทำง่ายแค่50%ที่จะต้องเตรียมไปร้องเพลงแต่ละประเทศแต่ภาษาเขา มันต้องเตรียมโตงแค้นนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนไปถึงอย่างกัมพูชาก็จะต้องไปร้องเพลงภาษาเขาจริงๆอ่ะไร้พูดมันก็ดูเหือบเบิร์นนะในแต่ละคอนนะหนูมีเวลาซ้อมอ่ะไม่ถึงไม่ถึงสามวันในแต่ละคอช่วงเวลาที่จะได้ฟังคือหนูหนูเชื่ออย่างหนูว่าทุกภาษาค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะจําได้ง่ายคือต้องฟังเยอะๆช่วงเวลาที่เราฟังเยอะๆช่วงเวลาอาบน,น้ำเวลาอาบน้ำคือฟัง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 ให้ภาษาแบบเขาจำจำจำ ชีวิตจะยังไหวอยู่หรือว่าชินนะกับสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นวนลูปหรือว่าถ้าผ่านปีนี้ไปได้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหสตรองมากๆด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ที่ไม่ว่าจะเป็นงานที่แบบติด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 กันหรือว่างานที่แบบหลายมูทสลับไปสลับมาหนังละครคอน,นเสิร์ตอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผ่านไปได้หนูก็คิดว่าเออมันก็เรามองย้อนกลับมาก็คงภูมิใจในตะัวเองน่าดูเหมือนกันก็คือเฉพาะปีนี<ป>้ใช่ไหมคะที่แบบคิวนี่ ล้วตารางปีหน้าถึงค่ะปีหน้าเนีน่ยจะเป็นในพาร์ทของล,ละ,งะครแล้วก็ภาพยนตร์ค<ช>่ะก็คิดต้องแบบเพราะว่าภาพยนตร์จะไอ้ละครจะมาพวงพาค่ะภาพ,พยนตร์ก็คือสิงหาแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครแล้วก็ซีรีส์อีกที่ยังทางยังไม่ยัง,ยงไ,มไม่สามารถแจ้งได้อะไรเงี้ยซึ่งปีหน้าหนูว่าคอนเสิร์ตน่าจะน้อยลงกว่าปีนี้เพราะปีหน้าจะไปทางด้านของการสแสดงเนี่ยคือต้องหิ้กองใช่ใช่ออนี่ครับกองยักษ์ที่โคตรดังสุดชีวิตความเป็นมนุษย์ของคนยังไงบ้าง หนูมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกที่จะไม่เห็นนะมันเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามอนะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นคําว่าเ,เป็นมหาชนหรือว่าเป็นติ่งที่มาจากติ่งคอมดี้คือจริงๆถามว่าเรา,าเคยผิดพลาดกับการสื่อสารในการใช้คําพูดไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพไหมหนูก็เคยเราก็เคยมีดราม่าเรื่องนี้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าพอเวลาผ่านมามันปรับให้หนูโตขึ้นพอเราโตขึ้นปั๊บแล้วเรามามองย้อนแล้วเรามามองย้อนเห็น คอมเมนต์ต่างๆที่เป็นอย่างเงี้ยหนูเลยหนูเลยคิดได้ว่าคือจริงๆเราก็มั่นใจว่าแฟนคลับเราอะมีไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือว่าเป็นเพศไหนก็ตามมันหลากหลายอแล้วเราก็ไม่ควรมากดกันแค่ว่าเฮ้ยแฟนคลับเราเยอะเพราะว่าเป็นเพศนี้แฟนคลับเธอเยอะมีแค่เพศนี้แล้วมันหรือว่ามันมันไม่ได้ดูดูสูงส่งเราแค่รู้สึกว่าทุกเพศมันก็คนเหมือนกันแล้วก็ ที่สําคัญคือเรามาอยู่ตรงนี้ได้ตลอด2อปีก็คือเพราะว่าฐานแฟนคลับของเราที่เขาสนับสนุนนะเราเราไม่ได้จัดเขาว่าเขาเป็นเพศอะไรแต่เราเราเราสัมผัสได้ว่าเขาคือแฟนคลับที่มีคุณภาพมากๆแล้วก็เห็นว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเทรนทวิตการแชร์งานโปรโมทงานหรืออะไรก็ตามเขาเขาก็ทําได้เต็มที่แล้วก็ดีมากๆเพราะฉะนั้นเราอ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอออย่างน้อยคนไทยด้วยกันก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะมานจับเรื่อง จะชอบบริบทเวทีไหนก็แล้วแต่ชอบได้หรือไม่ว่าเปรียบเทียบนางงามคล้ายนางงามของแต่ละคนไม่เหมือนกันเปรียบได้ก็เป็นเรื่องปกติการน,นางงามแต่ทีนี้พอมาจัดในถึงเรื่องของกลุ่มคนดูที่ดูนางงามเราควรจะดีใจด้วยซ้ำที่เราสามารถดึงทุกเพศเข้ามาดูนางงามได้คนสนใจนางงามมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่ามาแบบว่าบูลลี่กันจริงๆมันเห็นมันอีกอ่ะว่ามันมันรู้สึกมันก็ไม่ชอบค่ะมันก็รู้สึกไม่ชอบว่า S <S บบมันก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้เราออกไปงานต่างๆมีคือมีทุกเพศทุกวัยจริงๆก็คืออยามาจัดเราว่าหรืออยามาจัดมิสแกรนว่าเป็นแค่เฉพาะกลุ่มคอมดี้หรือมาใช้คําว่าคอมดี้เราก็รู้สึกว่าเออเนาะมันทั้งที่จริงๆในกลุ่มที่ดูนางงามส่วนมากก็เป็น LGBTQ ด้วยซ้ำมันเหมือนกดกดกันเอง่ะแล้วเราเรามาเรียกร้องทำไมในเรื่เรียกร้องความเท่าเทียมทำไมที่ผ่านมามันก็เลยมีนิดนึงที่เรารู้สึกว่าเราอยาก ระบายนิดนึงแตใน,นมุมหนึ่งเราดีใจมาที่เราสามารถขยายทาเก<ช>็ตนางงามคนดูนางงามได้มากขึ้นก็ก็ดีใจค่ะบเพราะว่าน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่หนูคนเดียวหนูว่าจะด้วยน้องๆด้วยแล้วก็เลยหลัดหลายๆหลายๆคนที่สามารถแบบทำให้กลุ่มนางงามสามารถเปิดกว้างม,มากขึ้นมีคนเข้ามาดูหรือสนใจมากขึ้น <c oughs> ไ่คอนไอคอนเนี่ยเรื่องไอคอนเนี่ยนิดนึง่งที่ดีใจเลยหลายคนรู้สึกแบบว่าเห็น อย่างที่ไม่ได้แบ,บ่งแยกเวทีก็คือถ้าเป็นคนไทยก็เชียร์คนไทยด้วยกันเมื่อไปซู้ในเวทีโลก<ม>เราสึ่ไงบ้างหลายคนชื่นชมเราหนูว่าเคยดูเขาตั้งแต่ The Face คือต้องบอกว่าเราอ่ะตัวส่วนตัวหนูเองอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้มาแบ่งแยกอยู่แล้วว่าบริบทไหนบริบทไหนจะต้องไม่ไม่คุยกันไม่เชียร์ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่บุคคลไปซึ่งอย่างแอนโทเนียคือถ้าได้ย้อนกลับไปดูเหมือนเขาเคยมาคอมเมนต์เราให้กำลังใจเราในช่วงที่เราประกวดเหมือนกัน ซึ่งเราพอเห็นเขาประกวดอย่างเงี้ยได้เป็นตัวแทนคนไทยเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะไปคอมเมนต์ชื่นชมเขามันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะเป็นเรื่องปกติแต่แค่อาจจะคิดกันเองว่าแบบว่า,าหาแสงหรือสร้างซีหรืออะไรเงี้ยนูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แบบนั้นสมไปเพราเรามันก็สามารถที่จะ ให้กำลังใจคนไทยด้วยกันได้เป็นเรื่องปกติคุยดีใจในทุกภาพสวนแล้วก็คนไทยเหมือนกันเราก็ดูเราก็ดูเหมือนกันก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่แบบว่าโอเชียร์อยู่มตอนก็ดูค่ะ